หน้ามันแดงแบบไม่รู้ตัว ใจระรัวมันเต้นแซมบา สมาธิเริ่มกระเจิงเมื่อเธอใกล้เข้ามาไม่น่าจะต้านทานไหว
นวลอนงคำลงจะไปไหนนะโอ้แม่การได้กินข้าวกินปลาหรือยัง ข้างนอกมันหนาวมีคนให้กอดยังบนทางก็เปลี่ยวจังให้พี่ระวังและให้ดีกว่า
ลาลาลาเล ชา หัวชา ก็ดูท่าจะไม่ทันเอาประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมา ทำร้ายเธออยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมเออ
บอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ
อยากดูแลตั้งแต่หันมา
ถูกชะตาแบบไม่คิดนาน
นี่แหละที่หัวใจบอกว่าใช่ให้ผ่าน
พร้อมสิ้นสุดการตามหา ลาลาลาเล ชา มัวชา ก็ดูท่า จะไม่ทัน
เอาประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอ
ฉันเป็นห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมา ทำร้ายเธอ
อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหมเออบอกเลยเธอนั้นโดนโดนโดนใจ
เอาหมอละวะ
มาละวะ
ทอดแล้วรีบเฉลย
แล้วจะรอจะชลา
แล้วดูเลยเลยมั้ย
นั่นไงเลยละนะ
รักมากเลยคนนี้
รักพี่นะเธอนะ
น้องนั่งอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
พี่นั่งอยู่ฝั่งนี้
ถ้าจะให้ดีมันต้องพี่มาสิมา
หุย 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 ลาลาลาเล ชา มัวชา ก็ดูท่าจะไม่ทันเอาประเด็นเลยละกันใจฉันสั่นเมื่อเจอเธอก็ฉันเป็นห่วงห่วงห่วงกลัวว่า ใครจะมาทำร้ายเธอ อยากมีคนดูแลสักหน่อยไหม บอกเลยเธอนั้นโด
โดนใจ
โอ้โห ต้องบอกว่าโชว์นี้เฟี้ยวมากๆเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ โค้ชลุลาครับ
คือจะบอกว่าถ้า3คนนี้อยู่ปากซอยไหนนะคะจะไม่เดินผ่านเด็ดขาดเลยนะคะ <laughs> น้องโอเลี้ยงเนี่ยนะคะคือไม่รู้เมื่อเช้ากินอะไรมาทำไมมันถึงได้คึกขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนเฉย
นี่คือกดไว้แล้วนะ
ๆอ๋อนี่กดแล้ว
นี่กดไว้แล้วค่ะเพราะว่าไม่งั้นปกติเนี่ยพี่เหนื่อยมากกับการโค้ชทีมนี้
นี่ดูลักษณะท่าทางคือนี่ฐานอ่อนที่สุดแล้วถ้าพอเปลี่ยน
อ๋อ
ฐานอ่อน
ฐานปั๊บเนี่ยจับไม่ได้เลยวิ่งไปดูนี่
ยืนเฉยๆไม่ได้นะคะสะโพกต้องเด้งตลอดเวลาไม่รู้เป็นโรคอะไรแต่ว่าพี่ชอบที่โอเลี้ยงเอาสำเนียงลูกทุ่งอะเข้ามาใส่ในเพลงนี้ส่วนภูมิเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบหนูเท่ของหนูอยู่แล้วอะเป็นแบบแนวแบบแอบเจ้าชู้นิดนึงอะไรเงี้ยก็สามารถแสดงออกได้ในเพลงนะคะส่วนยะนี่ก็จะเหมือนเป็นแนววัยรุ่นขี้อายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกต้องมากค่ะถ้าเทียบกับเสื้อผ้าก็คือวัดไซส์มาพอดีตัวเป๊ะเลยค่ะสุดยอดมาก
ขอบคุณครับโค้ชลุลาครับ เจ้าของทีมครับโค้ชรัดเกล้าครับ
ถือว่า บอยแบนด์ของพี่ประสบความสำเร็จในการจีบผู้หญิง เนาะเพราะว่าพี่ลุลาบอกว่าถ้าอยู่หน้าปากซอยไหนไม่เดินผ่านแน่นอนแปลว่าเราทำให้เขาเขินได้ถูกไหมพี่ภูมิเป็นร็อกเดี๋ยวพี่ภูมิก็ไม่ทิ้งความเป็นตัวเองที่ยังคงมีมาดอยู่เป็นหนุ่มมีฟอร์มแต่อยากจีบอย่างเงี้ยพี่ภูมิยังมีตรงนี้อยู่ซึ่ง มันดีมากเลยนะคะส่วนโอเลี้ยงก็ นำความเป็นลูกทุ่งของตัวเองมาออดอ้อนสาวได้ดีในเพลงนี้นะคะส่วนพี่ยะวันนี้พี่ยะอาจจะ ตื่นเต้นไปนิดนึงไหมเกรงไปนิดนึงไหมปกติ สุดๆเพราะว่าต้องบอกว่า3คนนี้ คือล้นเหลือมากพลังตั้งแต่วอร์มเสียงก็คือเต้นไม่หยุดอยู่แล้ววันนี้แต่พี่ภูมิใจทั้ง3คนทำได้ดีทำให้คนดูทุกคนสนุก ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกับทุกคนนะคะขอบคุณมากๆที่เลือกพี่ค่ะ
เอาละครับ โค้ชรัดเกล้าครับถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
อันนี้คือหนักใจจริงพูดเลย คนที่ จีบพี่สำเร็จ คือ พี่โอเลี้ยงค่ะ
น้องโอเลี้ยงนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
ใจเย็นๆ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 
ผ่านไม่หมดจริงๆนะ และขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องยะกับน้องภูมิด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากลูกขอบคุณนะครับ